นาโปลีฟัดบาร์ซา อินเตอร์ดวลแอตมาดริด UCL รอบ16ทีม ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องเบิงบอลออนไลน์ดังเด้อจ้าเพื่อที่สิบ่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกมื้อขอบคุณจ้า ผลการจับสลากประกบคู่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2023/24 รอบ 16 ทีมสุดท้ายปรากฏว่าคู่เอกของรอบนี้นาโปลีสิได้พบบาร์เซโลนา เช่นเดียวกับอินเตอร์มิลานที่สิได้ดวลแอตเลติโกมาดริดทางฝั่งโตแทนจากอังกฤษอาร์เซนอลสิได้ดวล FC ปอร์โตขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้สิบุกไปเยือน FC โคเปนเฮเกน ผลประกบคู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 2023/2024 รอบ 16 ทีม FC ปอร์โต พบอาร์เซนอลนาโปลี พบบาร์เซโลนา PSG พบเรอัลโซเซียดาดอินเตอร์มิลาน พบแอตเลติโกมาดริด PSV ไอโอเฟน พบโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ลาซิโอ พบ บาเยิร์นมิวนิก FC โคเปนเฮเกน พบแมนเชสเตอร์ซิตี้แอร์เบไลป์ซิก พบเรอัลมาดริด ใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ